บุญเหลือพารวยรูดวิ่งวันนี้ 04 นะครับท่านผู้ชม 04 นะครับเน้น 0 นะครับท่าน สวัสดีครับ FC แฟนช่องบุญเหลือพารวยมาเรามาวิเคราะห์กันครับท่านผู้ชมฮานอยพิเศษฮานอยปกตินะส่วน VIP ก็ได้เหมือนกันนะถ้าท่านผู้ชมมีช่องทางนะแต่ท่านผู้ชมมีช่องทางก็ได้เหมือนกันได้เหมือนกัน วันนี้ก็วันที่2นะครับธันวานะครับผมเดือนธันวา2563นะครับวันที่2เดือนธันวา2563นะมาก่อนไปก็ฝากท่านผู้ชมไว้ด้วยครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับผมนะมา รูดวิ่งวันนี้04นะครับท่านผู้ชม04หรือจะรูด0ก็ได้ครับผมหรือจะเป็นวิ่ง4ก็ได้ครับผม0 4 4 0ก็สุดแต่ท่านผู้ชมนะครับผมหรือจะจับเป็น0 1 0 2 0 3 0 4 0 5ก็ได้นะครับผมได้เหมือนกัน หรือจะเป็น4 1 4 2 4 3 4 4 4 5ก็ได้นะครับผมได้รูด0วิ่ง4รูด4วิ่ง0นะครับผมแล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับจะเอาไปจับหลักหน่วยก็สุดแต่ท่านผู้ชมครับผมนะมาต่อตัวเจาะของเราวันนี้เลยครับท่านผู้ชม04615นะครับผมท่านผู้ชม04615ครับตัวเจาะของเรา04615นะตัวเจาะของเรา ก็มีเปอร์เซ็นต์ครับผมมีเปอร์เซ็นต์นะแอดมองว่ามีเปอร์เซ็นต์อยู่นะว่าเราจะเอาไปจับหลักหน่วยหลักร้อยก็สุดแต่ท่านผู้ชมครับจะจับเป็น165หรือจะจับเป็น046นี่ก็ได้หมดนะครับผมนะตัวเจาะของเรา04615นะครับผม04615อ่ะสำหรับท่านผู้ชมที่ยังไม่ทราบนะเดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวแอดมีเปิดกระดานให้แคปนะครับผมเดี๋ยวท้ายคลิปแอดมีเปิดกระดานให้แคปนะ มาต่อตัวเด่นเลยครับตัวเด่นของเราเป็น0 4 6 5 4 5 1 6 5 0แล้วก็0 1นะครับตัวเด่นของเรามี6ตัวเนาะย้ำอีกครั้งนะครับตัวเด่นของเราเนาะมี6ตัวเนาะ0 4 6 5 4 5 1 6 5 0 0 1นะครับผม มาต่อตัวรองนะครับมี6ตัวเช่นกันครับผมท่านผู้ชมตัวรองก็มี6ตัวเช่นกันนะครับผม7ขอไปครับ6 7 4 6 0 9 1 2 6 9 4 8นะครับตัวรองของเรานะย้ำอีกครั้งครับท่านผู้ชม6 7 4 6 0 9 1 2 6 9 4 8นะครับตัวรองของเรามาต่อตัวกันเลยครับท่านผู้ชมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะ7 0 2 4 3 6 7 4 6 1 9 2นะครับย้ำอีกครั้งครับตัวกันเนาะมี6ตัว7 0 2 4 3 6 7 4 6 1 9 2นะครับท่านผู้ชม ตัวกันก็หมดไปแล้วครับผมมาต่อตัวเบิ้ลเลยครับผมตัวเบิ้ลวันนี้เป็น0 0นะครับตัวเบิ้ล0 0แล้วก็4 4นะครับตัวเบิ้ล0 0 4 4มาสำหรับสายแคปนะครับผมเตรียมตัวครับ สายแคปเตรียมตัวครับแคปครับผม นะโอเค ก่อนจากกันวันนี้ก็ฝากท่านผู้ชมไว้ด้วยครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของพวกเราเนาะก็ขอให้ท่านผู้ชมก็ทุกท่านก็รวยๆเฮงๆปังๆทุกคนครับผมวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ